ก็เกม Ninja Rush เป็นเกมของค่าย JDB Just Do the Best นะคุณผู้ชม เกมนี้เคยเล่นไปแล้วนะ จริงๆผมเล่นไปประมาณ สามสี่ รอบแล้วก็มีได้กำไรอยู่รอบนึงนะที่เหลือเจ๊ง อ่ะลองดูแล้วกันกลับมาซ้ำกันอีกสักรอบ คงไม่ต้องอธิบายกันเยอะแยะสำหรับเกมนี้นะคุณผู้ชม เกมเก่าที่เราเคยเล่นไปแล้วผมเป็นแค่สองร้อยห้าสิบพอนะ auto ไปยาวๆ ก็เป็นเกมหมุนหาฟรี free spin นะคุณผู้ชม ไอ้กล่องสมบัติสีทองทองไม่ก็คือ scatter เก็บสามอันเพื่อเข้า free game เสียงดังมากผมรีเสียงหน่อย อ่ะเนี่ยไอ้กล่องสมบัติเนี่ยคือ scatter ส่วนรูปนินจาเนี่ยเป็น Y นะเนี่ยเนี่ยนินจาสีฟ้าเป็น Y อ่ะหมุนไปเรื่อยๆกว่าจะเข้า free game แล้วกัน free game เกมนี้ free game มันจะมีอยู่สอง stage คุณผู้ชม stage แรกเนี่ยเป็นการเก็บ เก็บดาวกระจายให้ครบนะเพื่อเล่นเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อเก็บครบแล้วจะได้เล่น stage ที่สองต่อ stage ที่สองเป็น stage ที่ เราจะทำกำไรกันที่ตรงนั้นคุณผู้ชมเออต้องเรียกต้องเรียกแบบนี้ stage ที่สองเนี่ยมันจะเป็น Y ขยาย ไม่ใช่ขยายเขาเรียกว่า Y แยกร่าง stage แรกที่เราเข้าไปเล่นนะคุณผู้ชมเราจะเก็บ Y เพื่อดูว่าถ้าเราเก็บครบเราจะได้ stage ที่สองมี Y กี่ตัว stage ที่สองก็จะเอา Y จาก stage แรก มาไว้ที่ stage ที่สองแล้วมันก็จะแยกร่างทุกครั้งที่มันจ่ายจ่ายหนึ่งครั้งก็แยกร่างหนึ่งที จ่ายหนึ่งครั้งก็แยกร่างอีกหนึ่งทีก็คือมันจะ Y เยอะไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ารอบหมุนมันจะน้อยลงคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดจะจะได้ห้าหมุนนะ ใน stage ที่สองเนี่ย อ่ะไปหมุนกันยาวๆ แล้วก็ถ้าโชคไม่ดีก็ไม่ได้เล่นนะคุณผู้ชม stage ที่สองเนี่ยถ้าโชคไม่ดีไม่ได้เล่นนะเก็บดาวกระจายไม่ครบมันก็ไม่ให้เล่น มาละมาแล้วล่ะมาแล้วล่ะมาแล้วล่ะ เออสวย เข้า free game แล้วคุณผู้ชม ตัวไปหมื่นหนึ่งนะ อ่าเนี่ยอันนี้จะเป็น stage แรกคุณผู้ชม เห็นไหมเราจะหมุนกดเลย เราต้องให้สัญลักษณ์ Y มาแล้วไม่จ่ายคุณผู้ชมเนี่ยเก็บดาวกระจายให้ครบสิบอัน อันนี้มาปุ๊บอ่าไม่จ่ายมันก็จะไปดาวกระจายคุณผู้ชมต้องห้ามจ่ายนะถ้าจ่ายมันจะหายไป ไม่จ่ายสวย แปลกไหมล่ะ เป็นการเล่นเล่น free game ที่ต้องลุ้นให้มันไม่จ่ายแบบนี้จ่ายละ Y เรียงกันแบบนี้เรียบร้อยหายหมด คือเราต้องลุ้นให้มันไม่จ่าย ผมขาดอีกหกดาวกระจาย จ่ายปะวะโอเคตัวนี้ยังอยู่ไม่จ่ายเราจะเก็บดาวกระจายไปนะ อย่าจ่ายอย่าจ่ายอย่าจ่ายโอเคแบบนี้ไม่จ่ายสวย อีกสามอันอย่าจ่าย โอเคสวยคุณผู้ชมได้สามอันแบบนี้ไม่จ่ายเลยนะ เนี่ยอย่างนี้ก็คือได้เล่น stage ที่สองต่อถ้าเก็บถ้าเก็บไม่ครบคุณผู้ชมจะไม่ได้เล่น stage ที่สองนะ stage ที่สองก็คือต้องเก็บให้ครบ แล้วถ้าเก็บเก็บได้สิบอันอีกรอบหนึ่งตอนที่เราเข้า stage ที่สองมันจะมี Y สองตัวมาเริ่มต้นให้เรานะอันนี้ผมน่าจะได้ Y ตัวเดียวแหละ เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะเฮ้ยเฮ้ยถ้าถ้ามันไม่จ่ายสวย เฮ้ยผมได้ Y สองตัวอันนี้โคตรดีคุณผู้ชม อันนี้โคตรดีผมบอกเลยว่าโคตรดี โอเคเราเข้าถูเข้าสู่ stage ที่สองเนี่ยเราจะได้ห้า free spin อันนี้คือโชคดีมากที่ผมได้ Y มาสองตัวนะ มันจะมี Y มาใช้คาถาแยกเงาพันร่างนะคุณผู้ชมแล้วถ้ามันจ่ายมันก็จะแยกร่าง ตัว Q จ่ายสวยเนี่ยจ่ายสองตัวเลยมันก็จะแยกร่างนี่ประสานอิน ฟึบแยกร่างเป็นสี่ตัวคุณผู้ชมแล้วถ้าจ่ายอีกมันก็จะแยกอีกผมบอกเลย โอ้โหไม่จ่ายเหรอวะเอาจ่ายจ่ายอยู่จ่ายอยู่จ่ายสามแยกอีกสามคุณผู้ชม เฮ้ย ฮึฮ่าโฮเฮฮ่าเฮ้ยปับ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 เรียบร้อยผมบอกเลยบันเทิง คูแบบนี้แยกร่างอีก แยกร่างอีกยับยับอ่ะผมไม่เคยได้แบบนี้กับเกมนี้เลยนะ แยกเงาพันร่างไป โอ้โห บันเทิง เรียบร้อย เรียบร้อย ดอกนี้หนักๆเลย โอ้โหแต่มันไม่มีแบบ big win ให้เราเห็นนะเท่าไหร่วะเนี่ยสามหมื่นหก หุฮ่าฮิเต็มอันนี้คือเต็มคุณผู้ชมเต็มแถวทั้งหน้าจะมีแต่วาย บับเรียบร้อย เป็นภาพที่สวยงามมากโอ้โหไม่เคยได้จริงๆว่ะแบบเนี้ยเท่าไหร่วะเนี่ย วิธีละสองพันห้ากี่วิธีเกมนี้มันจ่ายกี่วิธีวิธีละสองพันห้าโอ้โหกดดูไม่ได้ด้วย กดดูไม่ได้โอ้ เลิก เลิก อ๋อ ไม่เคยได้อันนี้เป็นครั้งแรกครั้งแรกที่ผมเล่นเกมนี้ได้แบบนี้ไม่เคยได้จริงๆคุณผู้ชม แสนหก เบ็ดสองร้อยห้าสิบได้แสนหก โอ้โห หกร้อยสี่สิบเท่าจากเงินเดิมพัน หยุดเลยหยุด โอ้ what the fuck กำไรแสนห้า